Nintendo Switch สอง เดี๋ยวนี้เขาขายกันแค่ หมื่นห้าพัน แล้วนะเว้ย ผมที่ซื้อมา หมื่นแปดพัน ทอนสองร้อยแบบ สามพัน อะไปไหน สามพัน ถ้าคนซื้อ หมื่นห้าพัน นะครับ <laughs> เอามาลงกับอุปกรณ์เสริมพวกนี้ได้หมดเลย หมดเนี่ยไม่ถึง สองพัน เว้ย มา อย่างแรกเลย Temper Glass Screen Protector กระจกเว้ย ของ JSAUX นะครับ มาดูกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงอยากติดมาก เพราะว่าของเดิมอะเนี่ยทั้งรอยนิ้วมือทั้งรอยถลอกเนาะเราแบบใส่ Dock เสียบเข้าเสียบเข้าเสียบเข้าเสียบออก รอยแม่งเต็มเลย Dock ทำมาไม่ค่อยดีตามที่ผมรีวิวไปคลิปเก่า มาปึ๊บ ว้าว ที่เช็ดหนึ่ง อะไรครับเนี่ย ที่รีด เราต้องถอดฟิล์มเก่าก่อน ฟิล์มใหม่กระจกจะได้ไม่เป็นรอยเนาะทำอย่างนี้ <laughs> โอเคได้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 นึกว่าเล็บจะติด โอเค ไปเลยอันนี้ฟิล์มเก่า นี่เขาให้ wet wipe มาถูกไหมเราต้อง นี่นะ wet wipe จอของ Nintendo Switch เนี่ยมันติดฟิล์มมาแล้วรอบนึงนะข้างในอ่ะ Switch สองเนี่ย แต่เป็นพลาสติก แล้วเราก็เอากระจกไปติดซ้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้ไปติดในห้องเย็นๆหน่อยนะครับฝุ่นจะได้น้อย ห้องปิด มา มีที่ดูดอันนี้มา โอเค ไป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 อ๋อฝุ่นมันเข้าไปในร่องด้วยนะร่องระหว่างฟิล์มร่องระหว่างจอสวิตช์แล้วเราก็ ใช้อันนี้นะครับ ตัวเล็งของมัน นะ วางเข้าไป อ่ะเขาบอกให้เอาขอบเสียบนะครับ แล้วก็ลอกออกติด ขอบเสียบที่เครื่องวาง อ่ะลอกแล้วนะ อ่ะ ลอก ไปนะ แล้วก็ติดข้างล่าง แค่นี้ แล้วก็เสียบลงไป จบ เฮ้ย เสร็จแล้ว ใช่ปะ
รีดเลยพี่
รีดอีกรอบหนึ่ง นี่ยังเป็นฟองอยู่ รีดออกใช่ไหมรีดออกนิดนึง เออ เฮ้ย ได้อยู่นะ ชึบ หา ดูที่ขอบขอบเป็นยังไง เออ ก็ตรงนะครับ แต่ว่าต้องเล็งนิดนึง เล็ง เล็งช่วยเขาอีกรอบนึง อย่าไปไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อาจจะไม่ตรงได้แต่เนี้ย เออ อันนี้พอดี ก็ เออ ขอบมันเยอะเนาะใน Nintendo Switch เนี่ย เดี๋ยวคาดว่าใช้ใช้ไปอ่ะ ฝุ่นน่าจะไปติดอยู่ที่ร่อง อืม แต่ก็ถึงวันนั้นก็เดี๋ยวเราดูคลิปใหม่แล้วกัน ว่าจะมีอะไรมาแนะนำอีก โอเค ต่อไปครับ เคสแยกชิ้นเขาชื่อว่า Storage Case Shock Absorbent เนาะนี่กล่อง เคมา ชึบ ว้าว อ่ะ ฝาหลังใช่ปะ ฝาหลัง ฝาหน้า ฝาหน้านี่มีที่ใส่ตลับเกมด้วยนะ อ่ะ มี Joy-Con ด้วย Joy-Con สองตัว หยุด ให้ดูว่ามุมทุกมุมเข้าที่หรือเปล่า ให้ไปดูวิดีโอที่เว็บก่อน เฮ้ย เรามันระดับไหนแล้ว ถูกปะ เข้าทางไหน นะ อ่ะ เออ เฮ้ย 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 อืม Joy-Con ซ้ายครับ เข้าจากข้างบนนะ จะได้ไม่โดนปุ่ม แล้วก็แป๊ก เอาไม่ได้ แล้วก็ยัดเข้าไป อึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว เนี่ย อ่ะ จับถนัดดีนะ แล้วก็หนักขึ้นเยอะ <laughs> โอเค ไป ทำไงต่อกับเครื่อง เครื่องที่ติดฟิล์มกระจกมา เอ้ย กระจกก็ลื่นดีนะ touch screen touch screen น่าจะดีนะเนี่ย เออ โอ้ มีนี่ด้วยนะ มีร่อง มีร่องทุกอย่างมาครบเลยครับ มา โอเค เดี๋ยวเราลองวางเข้าไป <laughs> แค่นี้เองเหรอ รู้สึกแปลกๆไหม รู้สึกเหมือนมันจะไม่ค่อยอยู่ป่ะ เออ เอ้า ก็อยู่นี่สุดท้าย อ้า อ๋อ มันแน่น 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 แน่น มา แล้วก็เอา Joy-Con ใส่ ป๊าบ ป๊าบ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ดูดีนะ ดูดิ ตั้งได้ไหม ตั้งได้ไหม แงะไม่ออก เอ๊ะ ใช้ขาเดิมของมันได้ด้วย ขาเดิมของมันได้ด้วย ไง เออ เราจะเล่นแบบ เอ้ย ยังเป็นสวิตช์เหมือนเดิมอ่ะ เอ๊ะ เออ เออ เฮ้ย เดี๋ยวลองท่า ท่าที่คนเขามีปัญหากัน มือเดียวหลุดไหม ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดเว้ย ฮะ ถูกกว่าตั้งเยอะ น้ำหนักเบาเลยครับ เดี๋ยวลองเล่นเกมเลยว่าถือถนัดไหม ก็คือจับ จับถนัดขึ้นแหละ เออ จับถนัดขึ้น นะ เฮ้ย อ๋อ แต่มันขวางนิดนึงนะ ขวางนิดนึงว่ะ ใส่ไม่แน่น ใส่ไม่แน่น ต้องใส่ให้แน่นๆ มันจะไม่ขวาง อืม เออ เมื่อกี้ใส่ไม่แน่น user error ของเขาดี นี่นี่ไม่ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว เมื่อกี้เราใส่ไม่แน่น เออ ก็เนี่ยนะครับทำตามคู่มือบอกนะ เมื่อกี้เนี่ยเราใส่ไม่แน่นมันก็เลยกดไม่ค่อยลง ตอนเนี้ยก็คือลงปกติแล้ว เออ ใส่ใส่คู่มือตามคู่มือนะเขาสามีป้ายมาเขียนให้เมื่อกี้ด้วยน้ำมุมมันเข้านะ ขอบบนขอบล่าง ทุกรอบเลย อ่า ยังไม่จบยังไม่จบ เล่นเสร็จใช่ไหม เล่นเสร็จทำยังไง ปิดฝาดิ นะ ได้ปะแมปเอ๊ะ เออ ได้แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ เออถ้าเปิดฝาไปอะยัดลง Dock ได้ด้วยนะเว้ย เราเวลาจะไปพกนะก็ไม่ต้องกลัวมันถลอกนะจอที่เราเพิ่งติดฟิล์มกระจกไป ก็ยัดได้เลยนะครับ อืมดูอยากโยนได้ อืม โอเค อ่ะอันต่อไปตัวนี้ครับเป็น Thumb Grip เซต ตัว จุกนิ้วโป้ง มา ชีวิต <laughs> โอเค มีเล็ก เล็กกว้างแล้วก็สูงเนาะเดี๋ยวเราลองสูงกันนะครับว่าเป็นยังไงไม่เคยใช้แบบนี้เลย มา ติด ยัดเข้าไปได้เลยใช่ไหมตามหลักการ หรือว่าต้องคว่ำมันก่อน โอ้โห ก็ใส่ยากนิดนึงนะ ต้องแหกๆมันหน่อยวะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นวานนี้เข้าแล้ว นี่นะสูงเลยสูงเลย สูงเลยเดี๋ยวลองใส่ลองใส่ดูนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองปิดฝาดูนะ ปึ๊บ อ่ะฝาปิดได้อยู่นะของบริษัทเดียวกันอ่าทำมาเผื่อแล้ว ปึ๊บโอเค เออนี่ครบเซตแล้วครบเซตแล้วสวยนะ ลองเล่นดูดิ เดี๋ยวเราเล่นไอ้นี่ต่อ อืม อ่าก็จับถนัด ขึ้น เพราะมันสูงอะมันสูงขึ้นเยอะเลยอะ อ่ามาเป็นเซตเดียวกันเนาะสูงกับด้ามใหญ่ เออเว้ย เออเว้ย โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสูงไปเนี่ยในเซตนี้เขาก็มีตัวเตี้ยมาให้อีกเนาะตัวเตี้ยมาให้อีกเออใหญ่ขึ้นเฉยๆนี้แต่สูงนี่ผมชอบนะเออรู้สึกง่ายขึ้นเยอะเลย อืม โอเค พอเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็ เอาทุกอย่างนะครับ <laughs> ออกไปเดินทาง ด้วยกระเป๋าใบนี้เนาะของ JSAUX เหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง ว้าวว้าว กระเป๋าจริงจัง <laughs> หนักเจ้าอืม นี่นะมีโลโก้ Joy-Con วง ไอ้ไอ้นี่ปุ่มแคปจอเนี่ย แล้วก็ศิลาซิเล็ก ดูข้างในกัน แวบ อ่ะ อ๋อบอกว่าให้ใส่แบบนี้ใช่ไหม Bare Metal Operation ฮะ มีซ้ำอีกรอบนึงเหรอ อันนี้ช่องใส่ตลับนะครับ เดี๋ยวถอด เออ เคสเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองอ่ะถอดได้ นี่เคสเมื่อกี้ก็ถอดได้นะตลับ เราเอาเอาคาร์ดออกมา เกมที่จะขายทิ้งเร็วๆนี้ เสียบเข้าไปได้นะ ตลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตลับ อันนี้ไปใส่พวกหูฟังสายชาร์จบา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 เนาะ สายสะพายมาให้ด้วย เดี๋ยวสะพายเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะไว้ใส่สวิตช์ที่ไม่มีเคส เราเอาออกเพราะเราใส่เคส อ่า ใช่ไหมอ่า เฮ้ย ปึ๊บ เอ๊ะ ปกป้องซ้ำปกป้องซ้อนเหรอ อืม รูดได้ เคสซ้อนสามชั้น ปกป้องจากชั้นนอก ปกป้อง ชั้นกลางที่เราติดเอง เออ ซึ่งพอพกอย่างนี้แล้วอะฝานี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ มันก็พอดีเหมือนกัน นี่ก็ใส่ได้เหมือนกัน เออ นะ ปิด โอเคนะ เดี๋ยวลอง ไอ้นี่ดิ ใช้สายสะพายที่เขาให้มาดิ โอเค แล้วก็สั้นไปไหมเนี่ย นี่ไง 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 วะ อืม แต่สายเล็กไปนิดนึงนะ ถ้าเครื่องหนักกว่านี้เนี่ย มันจะเจ็บไหล่ได้ ก็ตัวนี้นะประมาณแค่เจ็ดร้อยเนี่ย อืม แพงไหมก็แพงอยู่นะ แต่ว่าจบว่ะ จบแล้วที่สำคัญคือมันใส่กับ มันใส่กับตัวไอ้นี่ของของเขาเองได้อะตัว ตัวเคสเนี่ย เออ มันทำมาพอดีเลย ไหมทำมาพอดีเลย แต่ถ้าคนที่ไม่ซื้อเคสของ JSAUX ด้วยนะครับ ก็ มีตัวโฟมมาให้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลย จะได้ถอดเคสกัน <laughs> แน่น กูว่าแล้ว อ่ะ ได้แล้ว แขนมันออกนะครับ เมื่อกี้นี้ดีดมันออกเห็นปะ นี่ไง ดีดออก อ่า โอเค เราก็ได้เครื่อง อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ครบ ชิ้นสุดท้าย ปึ๊บ อ่ะ แป๊บ แป๊บ แล้วก็วางอย่างนี้ได้ เอ๊ะ พอดี ฮะ อ่า พอดี ปิด เกมก็ใส่เข้าไป เนี่ย เข้าไป เที่ยว ไปไหนก็ไป แล้วก็อันสุดท้าย Dock อันเนี้ยขายมานานแล้ว ขายมาหลายคลิปแล้ว ทดลองให้ดูมาหลายคลิปมากแล้ว ตั้งแต่คลิปที่รีวิวตัว Switch สอง เลย เนาะ ตัวนี้มี ยู เอส บี ใส่ power นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สามร้อยกว่าบาทเนี่ย ก็คือพกได้เลยนะ ใช้แทน dock ได้เลยแค่นี้เองอะ เออ ไม่ต้องไปซื้อนะ dock สี่พัน ใช้แค่นี้แทนได้เนาะ ระหว่างนี้นะ ระหว่างนี้ที่ผมในวันที่โพสต์วันนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะ คู่กับตัวแท่นชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ขึ้นไป อันนี้ของ Asustor หกสิบเจ็ด วัตต์ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็สาย ยู เอส บี แบบไหนก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันหมด เนาะ ก็พกแค่นี้พอ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม ตัว Switch สอง ใส่แต่งชุดแต่งของ JSAUX ทั้งหมดทั้งตัวเนาะ เออ ก็คือมีฟิล์มกระจก แล้วก็เคสพร้อมฝา สำหรับคนที่จะพกแบบพกแค่เนี้ยได้ละใช่ไหมแต่ถ้าคิดว่ามันยังไม่ปลอดภัยก็ เอาใส่กระเป๋าได้อีกเนาะ แล้วถ้าจะเล่นไม่ถนัด มีตัวนี้ขายตัว grip อ่า ตัว grip เนาะ เสร็จแล้วจะพกไปเล่นข้างนอก ใช้ dock ด้วย ส่วนตัว Switch สองอ่ะ ผมเพิ่งเข้าลัทธิ Nintendo ไป อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว ลองดูได้ครับ